สวัสดีครับวันนี้เดดีกับน้องจัสมินจะพาพี่ถุงเงินไปอาบน้ำไปมาเร็ว เดี๋ยวพี่ถุงเงินไปเลยพี่ถุงเงินไม่ได้อาบน้ำนานแล้วเดี๋ยวไม่สบายแต่ว่าพี่ถุงเงินก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะเนี่ย
ดูพี่เป็นเศร้าๆนะ
อาจจะมีดึง ดึงพี่ถุงเงิน
ทำไมเศร้าๆจังเลยอะ <laughs> ไม่อยากอาบน้ำ
ดึงเบาๆนะเดี๋ยวพี่เจ็บนะ เลยไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่
ไปลูกไปอาบน้ำ
หมุนหมุนหมุน มาเร็วมาเร็วดึงกันไหม ไปไป น้องจัสมินจะอาบให้เบบีด้วยนะ เดี๋ยวนี้ก็จะอาบให้พี่ถุงเงิน โอเค ระหว่างที่เดี๋ยวนี้จะอาบให้พี่ถุงเงินน้องจัสมินก็จะอาบให้เบบีด้วย เอาอาบให้เบบี เอาเบบีขึ้นมาแล้ว baby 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 เดี๋ยวอาบให้พี่ถุงเงินก่อนนะพี่เงินเดี๋ยวสะบัดขนใส่น้องนะ จะได้สบายลูก อาบน้ำจะได้สบาย เฮ้ย จะได้สบายสบายสบายตัวเนี่ย เทเลยลูกเทเลยเทใส่พี่เงินเลย มาวันนี้มีลูกค้าเข้ามาร้านเราแล้วนะน้องจัสมิน มีลูกค้าเข้ามาตัวหนึ่ง เราจะมา ทำสปาให้ลูกค้า ลูกค้า ลูกค้าถอยมา ลูกค้าถอยมา เอาเอาน้ำมานี่มาเอาน้ำดู เอาน้ำเอาเทใส่เทใส่ลูกค้าหน่อยเทเทใส่ลูกค้าลูกค้าอยู่นี่เท ว้า ลูกค้าสะบัดขน ลูกค้าสะบัดขน มันไม่เปียกน้ำเลยอะตัวมันนะ
ป้าป้าไปด้วย
อันดับแรกเราก็ต้องลงนี่ก่อน นี่เลย อันนี้จะเป็น ตัวที่ ทำให้หายคันนะไม่เกิดเชื้อราจะเป็นยาลงก่อน ลงหลายๆน้ำยาอันนี้ตัวนี้จะไม่เกิดเชื้อรา อืม ถ้าหมาตัวไหนที่มีเห็บหมัดนะถ้าเดินน้ำยาตัวนี้เข้าไปเนี่ย มันก็จะตายเลย
Baby,
เห็บหมัดตายเหรอเปล่าหมาตายเลย
baby.
<laughs> เกาเกาเอามานวดลูกค้าให้หน่อยสปาให้ลูกค้าหน่อยสปา ลูกค้า โอ้ย ลูกค้าสกปรกมากเลย <laughs> อืมอืม เกาเกาเกาจะได้สบาย สบาย ถุงเงินพี่ถุงเงิน สะอาดเลย เอาอีกรอบนะครับเพื่อนๆ อุ้ยเห็บเหรอ อุ้ยไม่ใช่ หัวนมมัน <laughs> หัวนมลูกค้า <laughs> เห็บ นวดหัวให้ลูกค้า สบายเลย บินเลย มาช่วยล้างหน่อยอ่ะถือถือสาย โอเค โอเค
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
ลูกค้าใจเย็นๆคุณลูกค้าใจเย็นๆโอ้ยไม่ฉีดหน้าพี่
อาบ
ฉีดใส่หน้าเขาเขาก็ เออ
เปียกเพราะน้องจัสมินคนเดียวเลยนั่นน่ะ ป๊าป้าก็เปียก จัสมินก็เปียกแล้ว
โอเค อันนี้จะเป็นน้ำยาตัวสุดท้าย ตัวนี้จะทำให้หอมขนนุ่มฟู ของพี่อลิส
มาเลยหัวนั่งด้วย อ้าวเดี๋ยว เอ้า
โอเคฉีดแต่ดีนี่แหละไม่ต้องฉีดแต่แล้วพี่ถุงเงินเนี่ย โอเค เปียก ฉีดให้พี่เงินก่อนแล้วพี่เงินจะได้เสร็จเราพี่เงินจะได้อาบแล้วก็เราก็มาอาบให้เบบีกัน ฉีดให้พี่เงินไม่ใช่ ฉีดให้พี่เงิน ไม่ใช่แบบฟ้า ฉีดพี่เงินแล้วไม่ใช่ฉีดให้เด็กดี นี่นี่พี่เงินรออยู่เนี่ยลูกค้า
สะอาดเลย
โอ้โห
สะอาดเลยเงินนะพ่ออะไรดีอ่ะ
พี่เงินเหรอ โอ้ อะไรเนี่ย
จัสมินเนอ เดี๋ยวรอเช็ดตัวแป๊บนึงนะคะคุณลูกค้าค่ะ
หนาวไหม
พี่เงินเนี่ยหนาวแล้วเนี่ย อาบน้ำให้น้องเบบีเร็วเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เย้โอ้เบบีกระโดดลงอ่างเลยเหรอนี่เป็นอ่างของน้องเบบีเหรอ ว้าว
ถอดเสื้อให้ น้องก่อนนะอุ้ยอุ้ยปิดตูดน้องหน่อย ปิดตูดน้องหน่อยอุ้ยจะเติมน้ำได้ไงเนี่ยไม่ได้เติมน้ำใส่น้อง <laughs> เติมน้ำใส่น้อง อาบน้ำอ่านี่ล้างหน้าก่อนล้างหน้าให้เบบีก่อนเช็ดหน้าแล้ว เช็ดหน้าโอเค เอาไว้เช็ดหน้าให้เบบีนี่ด้วยอ่าโอเค อ่าเปิดหัวขึ้น อืม โอเคอ่ะอาบน้ำเบบี อาบน้ำให้เบบีด้วยนะ เบบีอุ้ยพี่จัสมินหนูหนาวแล้ว ฉะผมให้หนูก่อนฉะผมอุ้ยแต่น้องไม่มีผมเลยอ่ะมามี <laughs> น้องไม่มีผมเลย โอ้ยอันนี้เป็นน้องผู้ชายเอาน้องผู้หญิงมาอันนี้กุ้งกิ้งน้องกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้ง อ้าวโอเคน้องเก็บไว้แล้วก็อาบน้ำให้น้องกุ้งกิ้งต่อเลย เอา
Baby.
จะเอาเบบี กุ้งกิ้งอ่ะ พี่จัสมินไม่สนใจหนูเลย เอาสนใจแล้วเหรอฮัลโหลอ่ะรับโทรศัพท์ก่อน รับโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลยัง
ฮัลโหลยังใส่หู
หลอกไม่ได้แล้ว
หลอกได้ครั้งเดียวแค่นั้นแหละ
เดียว โอ้ยพี่กุ้งกิ้งจมน้ำแล้วเนี่ย อ่ะถือแล้วนี่ซ้อนสามเลย นี่ไง หัวเราะชอบใจ อืม หนาวไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้หนาวเลย พอแล้วเนาะมันหนาวโอเคไหม
โอเค
โอเค โอเคแบบนี้ไปเอาผ้าเช็ดตัวมาเร็วไปแล้วนะเพราะน้องจะวินหนาวแล้วเดี๋ยวนี้ก็หนาวเฮ้ยสั่นแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายกันค่ะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหวแล้วยกมือไม่ไหวหนาว
โอ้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 
The mouse ran down, hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.